เป็นหน้าที่ของ Miss Earth Thailand เนาะ Miss สิ่งแวดล้อมโลกที่องค์กรของเราได้เติบโตมากขึ้น เพราะว่าทางสื่อมวลชนได้ให้ความสำคัญกับการรักโลกไปกับ Miss Earth Thailand ค่ะ ก็ มันไม่ยากเพียงแต่มันต้องแยกระหว่างความสัมพันธ์ ความรักในกองที่เรามันมีเหนียวแน่นนะแต่มันจำเป็นที่ต้องเลือกผู้ชนะค่ะให้เหมาะสมและเป็น fighter ที่ดีที่สุดของประเทศไทย เพื่อส่งไปที่เวทีใหญ่ของ 95 ประเทศทั่วโลกในนาม Miss Earth มันยากตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ เรามีเวลาอยู่ประมาณ 2 เดือนสำหรับการเข้ากองของน้องคอร่านะคะ ก็จะเข้าไปเดือนพฤศจิกา แต่น้องก็จะมีเวลาในกองของกองใหญ่อีกประมาณ 1 เดือน เพราะว่าจะ final กันเดือนธันวาคมปีนี้เองค่ะ เราจะใช้เวลาในช่วงนี้นะคะ ช่วง 2 อาทิตย์นี้ในการขอบคุณสื่อมวลชน แล้วก็ไปใน องค์กรห้างร้านต่างๆ ที่สนับสนุน Miss Earth Thailand มาตลอด แล้วก็จะบอกเขาว่าในช่วง 3 เดือนนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ แต่วันแถลงข่าวเปิดตัวรับสมัคร Miss Earth Thailand เราก็บอกเป้าหมายที่ชัดเจนเลยค่ะ ว่าเราได้นางงามของเรามา มีมงกุฎแห่ง Earth แล้วก็ดินน้ำลมไฟเนี่ยเพื่อดูแล ถ้าเป็นอากาศก็ใช้ให้ Miss Earth Air Thailand เป็นผู้ดูแล แล้วถ้าเป็นเรื่องของมลพิษทางน้ำก็ใช้ Water Thailand ดูแล แล้วก็เรื่องของแต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงจะดูแลโดยมงกุฎแห่ง Earth นะคะ คือคอยประสานไปในหน่วยงานราชการต่างๆ คอย punish นะคะ หรือว่าแบบอาจจะติติงนิดนึงกิติเตือนเรื่องของการที่ใช้ทรัพยากรอย่างไม่เหมาะสม แต่ถ้าองค์กรห้างร้านใดที่เขามาถูกทางแล้ว Miss Earth Thailand ก็จะเอา trophy ไปให้เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปให้เขาค่ะ
ยังเลยค่ะ คือแบบทุกเช้าตื่นมาแล้วแบบรู้ตัวว่าเฮ้ยเราได้ Miss Earth มานะ แล้วแบบ ความตื่นเต้นมันยังอยู่อยู่เสมอค่ะ แต่คือมันก็ลดลงไหมก็มีลดลงนิดนึง แต่คือมันก็ยังไง แต่มันคิดมาได้ว่าเราเป็น Miss Earth อ่ะ มันก็แบบหัวใจเราแบบเริ่มเต้นอ่ะ
เออชีวิตมันเปลี่ยนขนาดไหนคะ
ใช่ ออมก็เปลี่ยนภายในคืนนึงเลยค่ะ เพราะว่าตื่นเช้ามาคือโทรศัพท์เด้ง คนฟิลิปปินส์อ่ะแบบเพราะว่าก่อนที่ตอนที่ออดิชั่นมาแล้วคนฟิลิปปินส์ก็ทักมาหาอยู่ว่าเอ้ยเราเชียร์นะเราเชียร์นะ แต่ชนะ Miss Earth มาเสร็จแล้วอ่ะ โอ๊ยตั้งแบบ20-30คนแบบตึ้ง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 พยายามทักหาเขาแบบกลับให้หมดทุกคนอยู่ตอนนี้ค่ะ หลายอย่างเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากจะฝึกเรื่องการพูดเยอะขึ้น การสื่อแบบการที่จะ express myself ใช่ค่ะ แล้วก็หนูอยากจะฝึกการเดิน การแบบ pose การ energy มาค่ะ เพราะตอนนี้ก็คือยังพอเดินได้แต่มันยังไม่เลิศพอ
ยังไม่ปัง
ยังไม่ปังพอใช่ Miss Earth ก็ของสำหรับหนูนะคะ
เออสำหรับ
ก็จะเป็น someone who wants to help and protect Mother Nature and our Earth for our new generation to come. We want to see change in this world. We want it to be better. And we just want to stop killing Mother Earth herself.
ใช่ก็ฝากทุกคนติดตาม Miss Earth Thailand นะคะ ก็จะเห็นเขาโพสต์ทุกวันเลยค่ะว่าพวกหนูทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง แล้วก็ฝากช่วยดูแลโลกด้วยทำตามที่แบบที่เขาจะแบบโพสต์กันพวกเขาจะมี CSR กันด้วย จะโชว์ว่าเรา Miss Earth ออกไปเก็บขยะ ออกไปคัดแยกขยะเราแบบเจอมาหมดแล้ว อยากให้ทุกคนทำตาม ใช่ค่ะ หนูก็มีแบบบางมีหลายอย่างอยู่แต่คืออย่างแรกที่อยากจะทำเลยคือเรื่องอากาศเรื่อง PM 2ใช่2.5 เพราะว่าเป็นคนเชียงใหม่ แล้วก็ air pollution ที่มัน terrible ค่ะ so, so bad หนูก็เลยอยากจะแบบให้มันมี more like a sharing system, like a transportation system เพราะว่าเชียงใหม่นี้ไม่มีเรื่องรถบัส ไม่มีเรื่องการที่จะ transport คนได้ คือทุกคนใช้รถส่วนตัวหมด
เออ
ใช่ หนูก็อยากจะปรับปรุงตรงนั้น แล้วก็อยากจะทำเรื่องการคัดแยกขยะ
อ่า
เพราะบ้านหนูเองคือคุณแม่สอนตั้งแต่เด็กเรื่องการคัดแยกขยะ แบบพลาสติกอยู่ตรงนี้ โฟมอยู่ตรงนี้ แล้วก็อะไรนะ cardboard ก็อยู่ตรงนี้ใช่ อยากให้บ้านทุกคนเริ่มทำกันบ้าง เพราะมันเริ่มอยู่ที่บ้านเราเลย ที่เราจะช่วยกันได้ที่จะมาซ่อมปัญหานี้ คือมันกระทบเรื่อง tourism ด้วยค่ะ เรื่องการที่คนจะมาเที่ยว เพราะว่าหนูก็คือได้ไปคุยกับฝรั่งได้ไปคุยกับคนเมืองนอก เพราะว่าหนูอะเรียน hospitality มันก็เกี่ยวกับ tourism หนูก็เลยได้ไปคุยกับพวกเขาว่าแบบว่า คุณชอบเชียงใหม่ยังไงเป็นยังไงบ้างมาเชียงใหม่เขาบอกโอ้เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่สวยมากเป็นแบบที่ที่สวยมาก แต่คือมันมาแยกที่เรื่องเดียวเลยค่ะ คือเรื่อง smoky season หลาย ๆ คนคือไม่ได้ฝรั่งเขายิ่ง เขาแบบปอดเขา sensitive อะค่ะไม่เขาไม่เหมือนคนไทยเขาแบบอยู่บ้านเมืองเขาอากาศเย็นสบายอะเขามาเจอแบบเนี้ยเขายิ่งแบบโอ้เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ แนนนะคะ นางสาวปิยมนมินยง Miss Earth Land Thailand 2023 ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ออมสิน วรินทร์ภูผาและ Miss Earth Water Thailand 2023 ค่ะ
ของแนนนะคะ อยากผลักดันในเรื่องของการปลูกป่าค่ะ ก็ได้มีการพูดตั้งแต่เข้าออดิชั่นจนถึงประกวดจบก็คือจะเกี่ยวกับป่าชายเลนค่ะ เพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยโกงกางก็คือแบบว่าเป็นระบบนิเวศที่สามารถช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าพืชปกติด้วยค่ะ แล้วก็ยังเป็นระบบนิเวศที่สามารถทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถทำเม็ดเงินให้กับประเทศได้ด้วย
มีเล็งพื้นที่ไหมว่าต้องไปโซนนั้นภาคใต้ไหมหรือยังไง
ยังเลยค่ะยังก็จริงๆก็มีหลายภาคที่สามารถแบบทำได้ค่ะ
เออ
ของน้ำก็จะเป็นเรื่องทิ้งขยะลงในแม่น้ำเนาะแล้วมันก็จะรวมกันกลายเป็นแบบในมหาสมุทรเจอสัตว์ทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็กินเข้าไปสัตว์ก็ตาย
เออ
ยิ่งสัตว์ที่มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วอะค่ะมันก็ยิ่งแบบเพิ่มอัตราการตายมากขึ้นก็อยากจะแบบให้คนแบบ concern เรื่องนี้เยอะๆ
ตัวเองในฐานะผู้จัดมันชื่นใจขนาดไหน
ชื่นใจมากแล้วก็แม่ก็มีความแบบมีความฝันของแม่เหมือนกันว่าอยากจะร้อยความฝันของลูกๆให้ประสบความสำเร็จทุกคนเลยเขาฉายแววเรื่องไหนเขาอยากทำอะไรในฐานะที่เขาก็เป็นบุคคลสาธารณะแล้วอาสามาช่วยสิ่งแวดล้อมเขาก็ได้ควรจะได้ privilege หรือของขวัญในชีวิตของเขากลับไปนั่นก็คือการเป็นที่ยอมรับแล้วก็การเป็นที่นิยมชมชอบนะคะอย่างเงี้ยเป็น ดาราได้เป็นนางแบบก็ได้แล้วก็เป็นนางงามก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมัน all in one อยู่แล้วนะคะและส่วนน้องๆก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีแล้วก็แตะมือกันสอดประสานกันแม่เชื่อว่าเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรในฝันที่แม่ภูมิใจแล้วก็รู้สึกแบบดีใจแทนคนไทยทุกคนที่เราก็มีองค์กรเพื่อความสิ่งแวดล้อมเป็นจุดรวมของสิ่งแวดล้อมในแง่ของการ positive นะคะ thinking แล้วก็เราเป็นเรื่องของ positive smiley แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เครียด แล้วทำให้มันออกมาดีได้แม่ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกท่านติดตาม Miss Earth Thailand มาอย่างดีมากๆ แล้วก็ฝากลูกๆทุกคนด้วยหลายท่านติดต่อมาทำ CSR ด้วยกัน หรือว่ามีองค์กรห้างร้านอะไรที่อยากจะให้ เราในฐานะ Miss สิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปช่วยหรือไป take care ก็ติดต่อเรามาผ่านเพจ Miss Earth Thailand ได้เลยค่ะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วสัญญาว่าจะไม่บ่ายเบี่ยง แล้วก็ไม่เข้าไป กระทำอะไรที่แบบดูเป็นภาระยุ่งยากของทุกท่านนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยล่ะค่ะ แล้วพวกเราก็ยินดีจะดูแลเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความงามแฟชั่นต่างๆ เราก็ไม่เอานะคะ เราก็อยู่ในเทรนด์แล้วก็อยู่ในมาตรฐานนางงามที่สมมาตรฐานทุกๆประการเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ